รถอ้วน
เหมือนยิงไม่ค่อย
มันไม่มันมีเทคสามมันมีเทคสามสร้างได้สีม่วงอ่ะ
เจ้ารถอ้วน
จะลดอ้วน
กูกูกู
เรียกซะน่ารักเลยจะลดอ้วน เจ้าน้อง น้องอ้วน
ด่านนี้เงินน้อยเนาะ
น้อง
ใช่น้อยมาก
น้องอ้วนสามตัวเจ้า
ต้องใช้สอยอย่างประหยัด
ไม่ไหวแล้วกูจะเพิ่มทีมของกูเข้าไป
อืม
ใช้สอยอย่าง
ทีมที่มีแต่เอเลี่ยนไอ้เหี้ย
ทีม
ส่วนสีเหลืองตอนนี้ก็ไม่มีฐานใหญ่แล้วนะ
แต่ว่าคนละไอ้เหี้ย
เออ
ฮีโร่หลักก็เป็นน้อง
กูก็อยากเพิ่มเหมือนกันนะเว้ยกูกูกูอยากเพิ่มเหมือนกันในแนวอีเทียทีมใหม่แต่พอร์ต
มีแต่ ตอนนี้มีดีสุดคือโรงรถ สีเหลืองนะ
ตอนนี้มีดีสุดคือลง
ทีมสกินนี่เฮีย
สีเขียวยังมีครบอยู่แล้วก็สร้างฐานคนเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
สกินสกิน สกินต้องมีจี ไอแล้วล่ะ
สาม ตึง
แต่เล่น Rocketeer
เยี่ยมสุดเจ็ด
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เล่นรถถังครับสีเหลือง
กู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 ทำกูกูทำเรือ
ถนัด Rocketeer มาก
ทำเรือของ จี ไอแบบให้เขาเคยเรือบินได้แล้วไม่ไหวแล้ว
ทีมนี้ ส่วนสีชมพูกับสีฟ้าตอนนี้
ปั่น
ทีมนี้
น่าจะ
ส่วนสีชมพูกับสีฟ้าตอนนี้
เป็นฝ่ายที่เน้นป้องกันแล้ว
อืม
น่าจะ เป็นฝ่ายที่
ไม่สร้างอะไรเพิ่ม
ผ่านครับ
กูไม่กูไม่ไหวแล้ววะไอ้เหี้ยของมันไส้มันมันไส้เป็นคนเมนแบบ
เพราะว่าฐานแร่หายไปแล้ว
สร้าง
จริงๆเลย
นะสีฟ้า
อะไรเพิ่ม เพราะฐานแร่หายไปแล้วนะ
อาจจะตังหมดแล้วก็เป็นได้นะครับ
เดี๋ยวกูไปรอเนี่ยรอแล้วก็เจียว
อาจจะตังหมดแล้วก็เป็นได้ครับ
เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้
<laughs> ไม่มี super weapon ใช่ไหม
เออ ตรงนี้ตรงนี้ เร็วเร็วเร็ว
มีนะแต่ตังค์ไม่มีกัน
ไปเลย
ไอ้เหี้ยกูหมั่นไส้เราเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
เน้นเลือกที่จะไม่ซื้อเอาละสีเหลืองบุก
รอไว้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 
อ๋อ เน้นเลือกที่จะไม่ซื้อเอาละสีเหลืองบุก
อืม เอาว่ะ เอาแล้ว
ไอ้สัตว์หมันไส้จริง
เอา Rocketeer เข้ามาเพื่อจะ
เอาวะเอาแล้ว
ล่อให้
เอา Rocketeer เข้ามาเพื่อจะ
เจ้าอ้วนนะครับยิง Rocketeer แล้วก็เอา Rhino เข้ามายิง
ล่อให้
เรียกเรียนแปลกขอโทษ
อ้วน
นะใครจะเป็นฝ่ายชนะในศึกครั้งนี้
ยิง Rocketeer แล้วก็เอา Rhino เข้ามา
ถ้าสีม่วงหมดนี่ก็คือจบเหมือนกันนะ
นะใครจะเป็นฝ่ายชนะในศึกครั้งนี้ ถ้าสีม่วงหมดนี่ก็คือจบเหมือนกันนะ
เอาแล้ววะเอาว่ะสีม่วงชนะว่ะศึกนี้
เอาแล้ววะ
สีม่วงจะดันเลยหรือเปล่า
เอาอ่ะสีม่วงชนะว่ะ
สีเขียวไม่มีอะไรแล้ว สีเหลืองเอาเพียงมุมมากันให้ครับ
ม่วงจะดันเลยหรือเปล่า
ตอนนี้
สีเขียวไม่มีอะไรแล้ว
อืม
สีเหลืองเอาเพียงมุมมากันให้ครับตอนนี้
เออ แตก
เฮ้ยเฮ้ยกูกูโดนกูโดน
แตก เออ
แตก แตก
ไออ้วนระเบิดแน่นอนครับจังหวะนี้
เออ
ตายแล้วเนี่ย
โอ้
ไอ้อ้วนระเบิดแน่นอนครับตัวนี้
ย
ไอ้เต้าอ้วน
เอาครับ สีเหลืองไม่ได้ดูแป๊บเดียว <laughs> สีเหลืองโดนยับเลย
เอาครับสีเหลืองไม่ดูแป๊บเดียวสีเหลืองโดนยับเลย
<laughs> เอาอะ สีฟ้ากับสีชมพูบุกสีเหลือง
เอาอะ
ระหว่างที่สีเหลืองไปบุกสีม่วง
สีเหลืองนี่ใครวะ
สีเหลือง
กูนี่ไง
ระหว่างที่สีเหลือง
ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
อ่า
ม่วง
ตอนนี้ฐานของ สีฟ้าสีม่วงเต็มไปด้วย
อาจจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ ตอนนี้
เอ่อ
ฟ้า
อะไรนะ
เต็มไปด้วย
ไอตัวตัวช็อตไฟฟ้าเนี่ยลืมชื่อ
เอ่ อ อะไรนะ
<laughs> ติดอยู่ที่ปาก
ไอตัวตัวช็อตไฟฟ้าเนี่ยลืมชื่อ
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
เทสลา
มาแล้วกลับมาแล้ว
เทสลาทูเทสลาทู
เอา
สีเหลือง
กับ
เว้ยเอา
ไม่มีอะไรแล้วนะตอน
เท
เว้ย
นี้เหลือแต่โรงแร่อย่างเดียว
เทสลาแท็ก
สีเหลืองไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เหลือแต่ลงแรก
เหลือเยอะก็สีเขียวนะครับ
อืม
อ้าว
เหลือเยอะก็สีเขียวนะ
สีเขียวนี่ยังมีค่อนข้างครบ แต่ว่ารถถัง
สีเขียวนี่ยังมีค่อนข้างครบ
รถถังมีอยู่สองคัน
แต่ว่ารถถัง
แล้วก็ มี Rocketeer อยู่สี่ห้าคน
มีอยู่สองคัน
Tesla Trooper เออขอบคุณครับนี่แหละมีแต่
แล้วก็ มี Rocketeer อยู่ห้าคน
Tesla Trooper แล้วตอนนี้
ล่าทูเปอร์เออขอบคุณครับนี่แหละมีแต่ Tesla Trooper แล้วตอน
รถแรกกับรถแร่ รถแร่เวียรถแร่
เขาเขากดเขาเขากดชี้ที่ตัว
ลบเลยไปเลย
unit เพื่อดูชื่อไม่ได้เหรอวะเขาทำไม่เป็นวะ
เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ป้อมพังป้อมพัง
เว้ยเว้ย
แสดงว่าไม่มีเงินซ่อมนะ
โอ้ป้อมพังป้อมพัง
เงินน่าจะหมดแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่มีเงินซ่อมนะ
อืม
เงินน่าจะหมดอะ
ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
แบบ
ตอนนี้เป็น
นี่ว่านี่ว่า
สีเหลืองทำอะไร
อย่างไร
สีเหลืองทำอะไร
อย่าทำลายฐานหมดนะ
สีเหลืองจะ
สีเหลืองทำอะไรสีเหลืองทำอะไร
ทำเยี่ยงไร
อย่าจะยืนนี่จะยืนนี่
สีเหลืองจะ
ไอ้จีเป็นตัวเดียว
ทำเยี่ยงไร
ไอ้จีเป็นตัวเดียวด้วยราคาจบเลย
สีเหลืองเอาวิศวกรเข้า ไอ เอฟ วี ไปแล้วครับหนึ่งคน
ไม่นะปะปี
น่าจะเตรียมตัวไปยึดฐานใครสักคน
อย่าเพิ่งนอนเลยพี่รีบเหรอ
นั่นก็คือ
นี่จบเลยนะ
ตัวไปยึด
อย่าอย่าระวัง
อ๋อเตรียมจะมายึดฐานจีชบม่วงนะ
อืม อย่าเพิ่งไป
เตรียมจะ
เอ้ย
นอน
เอาละครับ
มาอยู่ด้วยกันก่อนเหงา
โอ้ย ไอ้ตัวนี้มันแรงจริงๆ
เหงามากอ้าวไอ้เหี้ย
นี่ตัวนี้มันแรงจริงๆ
มา สีม่วงจะทำเยี่ยงไร
มา
อย่าเพิ่งทำลายฐานนะอย่าเพิ่งทำลายฐาน
สีม่วงจะทำเยี่ยงไร
อย่าทำลายฐานอย่าทำลายอย่าทำลาย
โอ้ยสีฟ้า สีชมพูตอนนี้สั่งสมกำลังไว้อย่างพร้อมรบ
ทำลายนี่พอละอย่าทำลายหมดเลยอย่าทำลายหมดอย่าทำลายหมด
สีฟ้าสีชมพูตอนนี้สั่งสมกำลังไว้อย่างพร้อมรบ
ไหนดูสีน้ำเงินบ้างดิ สีน้ำเงินยังแน่นิ่งอยู่ครับ
อีเวนเฮ้ย
ไหนดูสีน้ำเงินบ้างดิสีน้ำเงินยังแน่นิ่งอยู่
ยึด เออขายก่อนที่เขาจะยึดนะฮะ
ไม่ทำไม่ได้วะทำไม่ได้เลยวะ
สวยงาม ว่าสรุปว่ายึดไม่ได้นะครับ
ก่อนที่เขาจะยึดนะฮะ
เรียบร้อย สีเหลืองอด
สวยงาม ไม่ได้นะครับ
<laughs> สีเหลืองบอกกูไม่ได้
ร้อย
ต้องรอแต่มึงแล้วล่ะ
อีกแล้ว
บอกกูไม่ได้
จังหวะนี้
แล้ว
สีเขียวไปแล้ว
จังหวะนี้
เหี้ย
สีเขียวไปไหน สีเขียวจะไปบุกสีน้ำเงินหรือ
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปไหน
หรือเปิดแมป
บาซิลิก
มึงต้องมีมิลาน
บาซิลิก
ของมีแท้งระวัง
สีเหลืองจะหมดแล้วนะ เหลืออีกหน่อยเดียว
มิลานแท้งแม่งก็อากิซี่ไปเลย
สีเหลืองจะหมดแล้วนะ
คุณไม่ปิดไหนคุณไม่ปิดไหนเศร้า
เออ
จังหวะนี
I want
ก็
้
can
ตอนนี้มีเงินไหมที่บ้านมีเงินไหมตอนเนี้ย
โอ้ย สีชมพูกับสีฟ้านี่แน่น แน่นจัดเลย
มีเงินแต่น้อยอ่ะ
หรอ
ชมพูกับสีฟ้านี่แน่น
เดี๋ยวมีสองหมื่นหกว่ะ
อ๋อ
แน่นจัด
มีลงแร่ไปแล้ว สีเขียวกำลังจะ ไปสีน้ำเงินนะฮะ
I want candy
ลงแรกไปแล้ว
มาแล้วด้วย
เขียวกำลังจะไปสีน้ำเงินนะฮะ
ด้วย Rocketeer
มาแล้ว
เอากูว่า
ฝูงหนึ่ง
ด้วย
อืม
เอาง่ายมึงมึงฟาร์มตังก่อนตอนนี้คือถ้าเกิดกูเอาแอร์ตรงนี้ได้นะคือจบเลย
เอาสีน้ำเงินออกมารับ แต่ก็ไม่ทันครับ ฐานพลังงานแตก <laughs> กลับไปแล้วเว้ย
โอ้สีน้ำเงินออกมารับ ก็ไม่ทันครับ
พยายามมากเลย
พลังงานแตก
แต่ว่าแต่ว่า ไดโนมาได
โอ้
กลับไปแล้วเว้ย
โนมาว่ะ
ยสีเขียวมีแต่ Rocketeer
เขียว
โอ้สีเขียวมีแต่ Rocketeer
มีเครื่องบินไหมสักสองโลง น่าจะ work อยู่นะ
นั่ง
มีเครื่องบินไหม
แล้วก็ไปถล่มฐานสีเขียวอะ
สองโล น่าจะ work อยู่นะ
ไม่มีอะไรกันเลยนั้นอะ
แล้วก็ไปถล่มฐานสีเขียวอะ ไม่มีอะไรกันเลยนะ
อ๋อ ลืมไปตังค์ไม่มี จน
อ๋อลืมไปตังค์ไม่มี
<laughs> เอา
จน
ตอนนี้เหลือสีเขียวนะครับมี
อ้าว
Rocketeer อยู่ประมาณ
ตอนนี้เหลือสีเขียวนะ
สิบ สองตัวได้มั้งเนี่ย
มี Rocketeer อยู่ประมาณ สิบ
กว่าแล้ว
สองตัวได้มั้งเนี่ย
ไปแล้ว
อื
สีเขียวยิงสีเหลืองเลยสี
ม
แบ็ค
เขียว <laughs> ไม่ได้นะไม่ได้เป็นเพื่อน
สีเขียว เหลืองเลย
ตายแล้ว
กันอยู่เป็นพันธมิตรกัน
ทุกคนตาย
จะไปเล่นแล้วก็เปลี่ยน
กันหมดแล้ว
เล่นก็เรียนก็เล่น
ไม่นะ
โอ้ยตอนนี้
อีกหน่อยก็มีแค่นั้นใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวโดนต่อย
อันนี้เล่นเล่นอะไรกันอยู่
เออ ตอนนี้ครับไลโน่กับ
ถ้าเล่นถ้าเล่นง่ายๆนะเอาเอาไอวีออกมา
เล่นยูริรี่เวนกับชาแนลชาแนลหนึ่งอยู่
เอ อ คอนสลิป คอนสลิปป้าเลยวะ <laughs> ผล
ยูรีเวนเหรอ
ไม่แต่ถ้า
เล่นด้วย
เรียกผิดเรียกถูก
ใช่
ไหวเหรอไม่หลังแพ้มากเลยนะ
คอย เต็มเลย
เรียกผิดเรียกถูก คอย
แต่ลงไอ้เนี่ย
เต็มเลย
ไฟฟ้า เทสลาคอย
ไม่ไหวแล้วกูกูอยากกูกูอยากเอาแมงมุมกูอยากเอาแมงแมงแมงมุมสี่
มา
ตอนนี้รู้สึกนำสุดน่าจะเป็นสีฟ้ากับสีชมพูนะ
แมงมุมหกขาไอ้เหี้ยอยากเอาแมงมุมหกขาสักทีเข้าไปอยู่ใน
นี่รู้สึกนำสุด
ทีมนี้ครับ
นี่เหรอ
น่าจะ
อยู่นี่
สีฟ้า
ส่วนสีเขียวนี่
ฟูนะ
น่าจะหมดละ
ทีมนี้ครับ
ไปแล้ว มี unit อะไรเพิ่มไหมวะเออใช่มาสเตอร์ชิปไอ้เหี้ย
เหลือแต่ล็อกเก็ตเทีย
มาสเตอร์ชิป
เทีย
อืมอืมอ้าวครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีมากโดนอ้อม เอาวันนี้
ยิงแล้วกันอ่ะ
ยื้อให้สักนิดนึงแล้วกัน
อ๋อตกใจตกใจไม่มีอะไร
ถอยก่อนถอยก่อนยูนิตถอยก่อนยูนิตไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ครับสีชมพูบุก
ตกใจตกใจไม่มีอะไร
บุกเข้าไป หาสีเขียวแล้ว
ครับสีชมพูบุก
เหี้ย
ทำการ
เข้าไป
ตรงนี้อะไรวะ
เชือด
บองเจน
แตก
แล้ว
กี้
ยิงสีเหลืองแล้วครับ
เชือก
น่าจะถึง
ยิงสีเหลือง
จุดจบของสีเหลืองเรียบร้อย
มูฮัมหมัดแล้วหนึ่ง
น่าจะถึง
หมด
อืม
จุดจบของสีเหลืองเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อืม
ฐานลงพลังงานไปแล้วสีเหลืองแพ้ไป
ร้อยครับ ลงพลังงานไปแล้วสีเหลืองแพ้ไป
อืม ถอยไว้ถอยไว้
อืม
โอ้โห
โคโรลิเจียนเหรอ
ถอยไว้ถอยไว้
เฮ้ยโอ้โหดีมากสีน้ำเงินอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งนะตอนนี้สีน้ำเงินแม่งรอบบ้านเลยว่ะ
อืม
กายภาพไอ้สัส
โอ้โหโดนยิง
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เออ
พี่แบ็คผมกลับมาแล้ว
ไหวไหม
เอือ
เศร้า
ต้องออกรถถังเยอะๆหน่อยมี
เฮ้ยแต่ แต่
เอ้ยอันนี้ก็ได้
แถวนี้ความ
โอ้
คนอ่ะคนอ่ะน่าจะ work นะคนน่าจะสู้ได้
เป็นเล็กๆไอโน
ลิบบี้
ดีเลย จี ไอ อ่ะถูกด้วย
ลิบบี้อัปเดตเสร็จยังลิบบี้
ยัง
น่าจะสู้ได้ดีเลย
อะไรอ่ะ
นาน
ใกล้ละใกล้
อัปเดต
เล่น
นานที่ผ่าน
อะไรเอ่ย
คนดีกว่า
แปดสิบ
รถถังแพงเล่นคนเลย
แปดสิบเอ็ดตกแล้ว
น่าจะ
ไม่ไม่นายนายนายอัปเดตอันนี้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนายเดี๋ยวนายต้องไปอัปเดตอีกอีกอันหนึ่งนะเพื่อน
มันสองร้อยมั้งจีไอ อ่ะเล่นจีไอดีกว่า ถูกหน่อย
เล่น จีไอ
โอ้อ๋ออัปเดตเบต้าป่ะมันต้องเข้าไปออปชั่นแล้วอัปเดตใช่ไหม
เบต้าเบ
จี ไอฝูงหนึ่งก็
ใช่
นาน
สบายแล้ว
เป็นเป็นเป็นเซิร์ฟ
ถามว่า
ไลโน่สู้ไม่ได้หรอก
เบต้า ไม่ค่อยนานมั้ง
ถ้าไม่โดนทับอะนะ
ปี
ก็สบายแล้วไปต้องสู้ไม่ได้หรอกทำไมโดนทับ
เหี้ย ไม่รู้อะถามป๊อปเอง
กูอัพเกนชินกะกูก็อัพเกนเกนเกนชินแข่งไก่นี่แล้วแบบยีอะไรเหี้ยเกนชินเจ็ดสิบสองแล้วดียีแปดสิบสามไม่เชี่ยเกนชินสี่กิกแล้วดียีกี่กิกกูไม่รู้
อืม ตอนนี้สถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่นะ ยังไม่มีความคืบหน้าถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานมาอีกครั้ง
เอาหวาแล้วยีกี่กิกวะ
พี่แบ็คสนใจเล่นป่ะ
น่าจะรายงานไปครับ
ไม่ถึงสามกิก ไม่ไม่ถึงสามกิก
สี่กิกกูไปก่อนนั่นแหละ
เอาละครับ
พี่แบ็คพี่แบ็คสนใจเล่นยูรีป่ะ
สีเขียวได้ซื้อเจ้าอ้วนมาแล้วหนึ่งลำ
ก็เล่นอยู่นะ
เฮ้ย
อ๋อ
พร้อมด้วย
มาเล่นไลฟ์อัปเดตกันเถอะนายนะ
แกเดียนจี ไอ
เจ้าอ้วนมาแล้ว
สี่ตัวหรือห้าตัว
เล่นไม่เป็น
ด้วย
แล้วก็
มันคือเกมอะไร
เล่นไม่เป็นก็ก็
จี ไอหนึ่งคนนะ
ก็ ก็ยูริเวนยู
ไม่
พร้อมที่จะประจันบาน
ริเวนมอดมาครับพ่อ
ไอหนึ่งคนนะ
เอาละครับ
พร้อมที่
มันคือยูริเวนมอด
บอกบอกแนวแนว
สีชมพู
แล้ว
มอด
มาด้วยไอเอฟ
มากดโดดตึกเลยดิมาโดดตึกเลยเราสู้ไปแล้วเดี๋ยวหรือว่าก็แอร์ไลน์กับสีน้ำเงิน
วีมาสอย ก่อนเลยโอ้โหเรียบร้อยตัวแตก
ถ้าเป็นแนวสตาร์คราฟเล่น